ส่วนสุดท้ายนะคะที่จำเป็นในเรื่องของ กระบวนการ สำหรับเจ้าหน้าที่ธุรการนะคะก็คือเรื่องการค้นหาเอกสารนะคะเพราะว่าหลักๆแล้วถ้ามีผู้บริหารหรือว่าบุคลากรนะคะเขาหาเอกสารในระบบไม่เจออย่างเงี้ยนะคะของเขาไม่เจอเนี่ยเขาก็ต้องมาพึ่งของเรานะคะก็หลักๆแล้วนะคะในกระบวนการของฟังก์ชันการค้นหาเนี่ย ทำได้หลายวิธีนะคะเดี๋ยวจะพูดถึงเรื่องค้นหาอย่างง่ายก่อนนะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือจะพูดถึงในเรื่องของกระบวนการแบบ advance กันนะคะเดี๋ยวเรามา ขั้นตอน การค้นหากันเลยนะคะ อันดับแรกเราจะต้องรู้ก่อนว่าเราจะค้นหาเอกสารที่ใดนะคะถ้าเราต้องการค้นหาเอกสารที่เขาส่งมาหาเรานะคะหลักๆเราก็จะต้องใช้ inbox นะคะแต่ถ้าเป็น เอกสารที่เราส่งไปหาเขานะคะก็ไปค้นหาในจองเลขเอกสารได้นะคะในเมนูขอทับจองเลขเอกสารได้นะตรงนั้นนะคะเดี๋ยวมาดูขั้นตอนในการค้นหาเอกสารก่อนนะคะสำหรับ ที่เขาส่งมาหาเราก็ไปคลิกที่ inbox นะคะจากนั้นนะคะ ไปที่ช่องค้นหานะคะหรือช่องแว่นขยายนะคะก็วิธีการนะคะก็พิมพ์ keyword ก็ได้ค่ะชื่อเรื่องก็ได้หรือว่าจาก หน่วยงานที่เขาส่งมาหาเราก็ได้นะคะอย่างเช่นจำได้แล้วว่าน่าจะเป็นชื่อประมาณนี้นะคะ ก็พิมพ์ keyword เข้าไปนะคะแล้วก็เคาะ enter นะคะก็จะเจอเอกสารทันที นะคะอันนี้ก็เป็นกระบวนการค้นหาแบบง่ายก่อนนะคะ แต่ถ้า ต้องการอยากทราบว่าเอกสารนี้นะคะ ส่งมาจากที่ไหนนะคะก็จะมี ฟังก์ชันการทำงานอีกแบบหนึ่งนะคะที่สามารถกรองเอกสารได้นะคะ นางจะเห็นจะมีตรงแว่นขยายสามเหลี่ยมเล็กๆตรงนี้นะคะ แล้วก็ให้ทำการนะคะคลิกที่ Advanced Search นะคะ Advanced Search นะคะระบบก็จะทำการนะคะ มี pop up dialog box ขึ้นมาแบบนี้นะคะสามารถ กำหนด ช่วง วันเดือนได้นะคะว่าอยากจะค้นหาแบบไหนนะคะ โดย ระบบก็จะขึ้น ให้ใส่ชื่อเรื่องก่อนนะคะแล้วก็ใส่ keyword ไปเลยค่ะ รายงานนะคะ ถ้ายังต้องการแบบว่าค้นหาเพิ่มเติมด้วยนะคะหนังสือฉบับนี้นะคะน่าจะส่งมาจาก คณะบริหารอย่างเงี้ยนะคะ ท่านก็พิมพ์นะคะ กดเครื่องหมายบวกไปนะคะ ตรงนี้นะคะก็สามารถเปลี่ยน นะคะได้ว่าอยากจะค้นหา จากหน่วยงานไหนนะคะพิมพ์คำว่าจากก็ได้ค่ะ นะคะแล้วก็พิมพ์ นะคะเจ้าของเอกสารฉบับนั้นนะคะ พิมพ์คำว่าคณะ อย่างนี้ก็ได้นะคะ keyword แบบนี้ก็ได้แล้วก็ค้นหาค่ะ ก็จะเจอเอกสารฉบับที่เราต้องการนะคะในกรณีที่ต้องการค้นหานอกเหนือจากชื่อเรื่องนะคะนอกเหนือจากชื่อเรื่อง นะคะอันนี้ก็เป็นเอกสารที่เราค้นหาจากที่เขาส่งมาก็คือค้นหาใน inbox นะคะแต่ถ้าต้องการค้นหาเอกสารที่เราส่งไปล่ะนะคะท่านก็ไปที่เมนูเครื่องมือเลยค่ะนะคะแล้วก็ขอทับจองเลขเอกสารนะคะก็จะกลับมาที่หน้า จองเลขเอกสารนะคะจากนั้นก็ใส่ keyword เลยค่ะนะคะ ในที่นี้นะคะพิมพ์คำว่าขอความอนุเคราะห์ก็ได้ค่ะ นะคะแล้วก็ขอ enter ค่ะ นะคะก็จะเจอเอกสารนะคะตามที่ต้องการนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะกระบวนการค้นหาเอกสารนะคะถ้านอกเหนือจากนี้แล้วยังค้นหาไม่เจอนะคะก็ไม่ต้องกังวลนะคะเดี๋ยวติดต่อกับน้ำได้นะคะกระบวนการค้นหาก็จะมีประมาณนี้นะคะส่วนรายละเอียดเชิงลึกอื่นๆนะคะก็ถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะก็สามารถติดต่อน้ำได้นะคะ